รีวิวใช้จริง iPhone12 Pro Max หลังใช้มาแล้วกว่า 3 ปี คำถามที่ว่าปี 2024 เนี่ย ถ้าจะซื้อ iPhone12 Pro Max ยังคุ้มอยู่ไหม ยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ ผมก็จะมาแชร์จากประสบการณ์จริงที่ผมใช้ไอ้ตัวนี้อยู่ทุกวันเลย แล้วก็ปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้ซื้ออันใหม่นะ มันก็มีหลายครั้งที่เรายังลังเลว่า เฮ้ย เราจะอัปเกรดเป็นตั้งแต่ 14 แล้ว iPhone 14 หรือ 15 เนี่ย ล่าสุด มันก็ยังหาเหตุผลไม่ได้นะครับ ที่แบบ เฮ้ย เราเปลี่ยนเลยไหม เปลี่ยนไปเลยเพื่อให้มันดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ 12 Pro Max เนี่ยมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ด้วย ไม่ได้แค่ใช้ได้ คือใช้ตามสิ่งที่เราต้องการใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเลย ทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมก็จะมีทำพวกคลิปคอนเทนต์ ทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับร้านค้าออนไลน์ด้วย ก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเยอะมากในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็คือหลักๆผมจะใช้ทำคอนเทนต์นะ ทั้งวิดีโอทั้งภาพนะ แล้วก็จะมีใช้ในการดูหนังฟังเพลง เปิดอินเทอร์เน็ต ตอบอีเมล ถ่ายรูปแต่งรูปอะไรพวกนี้แค่นี้เองนะ ของผมไม่ได้ใช้เล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมรีวิวครั้งนี้จะไม่มีเรื่องเกมนะ ก็เอารีวิวตามที่ผมใช้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวลองไล่ทีละเรื่องก็ได้ครับ คือมาดูเรื่องของรูปลักษณ์ข้างนอกก่อนของไอ้ iPhone 12 Pro Max เนี่ย หลายๆท่านอาจจะลืมแล้วว่าตอนที่มันออกตัวใหม่มันน่าตื่นเต้นยังไงบ้างนะ อันนี้ก็จะเหมือนการรีวิวว่าแต่ละเรื่องมันโอเคไหม แล้วก็ทวนความจำไปด้วย เรื่องการออกแบบดีไซน์จำได้ไหมว่าตอนนั้นมันเป็นการเปลี่ยนจากที่เป็นทรงโค้ง ตรงขอบโค้งเนี่ยกลับมาเป็นทรงเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ iPhone 12 Pro Max เนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึง iPhone 15 นี่ก็ยังเป็นทรงนี้อยู่ แล้วก็มันบางขึ้นด้วยจาก iPhone 17 iPhone 11 จำได้ปะซึ่งทรงเนี่ยเป็นทรงที่ผมชอบ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งมันก็ยังสวยอยู่ อันนี้คือแบบสวยมาก แล้วสีเนี้ย Pacific Blue ผมรู้สึกว่าสวย ดีไซน์มันก็สวยอยู่ แล้วก็พวกวัสดุที่ใช้ทำอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้ใช้วัสดุเหมือน iPhone 15 ที่เป็นไทเทเนียมแล้วใช่ไหม มันยังเป็นพวกอลูมิเนียมแบบคุณภาพอยู่ ตัวขอบตัวเงาตรงเนี้ยก็สวยมากนะ แม้น้ำหนักมันอาจจะมากกว่าไทเทเนียมอะไรที่เขาบอกว่ามันเบามากใช่ไหม แต่ว่าผมรู้สึกมันก็แข็งแรงดีแล้วมันก็สวยดี เนี่ย แล้วด้วยความที่มันเป็นหน้าจอ 6.7 นิ้ว ใช่ไหม ตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มันใหญ่สุด ซึ่งมันก็ยังใกล้เคียงกับ iPhone ปัจจุบันอยู่ ก็เลยยังไม่มีเหตุผลที่แบบว่าจะเปลี่ยนให้หน้าจอใหญ่ขึ้นหรืออะไร มันก็ยังเป็น ขนาดประมาณนี้อะฮะ อันนี้คือเรื่องขนาด แล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่าอะไร หน้าจอตัวกระจกที่ มีความแข็งแรงอะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นเขาก็เน้นมากเลยนะว่าไอ้ตัวหน้าจอเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิม4เท่า ก็คือหมายถึงว่าแข็งแรงกว่า iPhone 11 4เท่า ใช่ป่ะ ด้วยความที่ใช้เป็น อะไรนะ กระจกแบบ Super Retina แข็งแรงทนทานอะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็ทำตกหลายครั้งนะ พิสูจน์จริงเลย ผมทำตกมาเกิน100ครั้งแล้วแน่นอน ใช้มาหลายปีเนี่ย ไม่เคยแตกนะครับ ไม่เคยแตก เต็มที่ก็ แผ่นฟิล์มที่อยู่ข้างนอกที่เป็นฟิล์มกระจกอะไรเงี้ยอาจจะมีร้าว มีอะไรบ่อย อันนั้นไม่เป็นไร อันนั้นแค่ใส่กระเป๋าบางทีมันก็ร้าวแล้ว แต่ไปถึงตัวหน้าจอจริงของ iPhone เนี่ยไม่เคยแตก ไม่เคยมีปัญหา ก็ถือว่าทนจริงๆ คือถ้าบอกตอนนั้นเขาบอกว่าทนมากก็คือพิสูจน์แล้วว่าทนจริงว่ะ ทนจริง แล้วก็เรื่อง กันน้ำอะไรพวกเนี้ย ก็ผมไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่เคยไปจุ่มน้ำเนาะ แต่มันก็ ถ้าเกิดเจอพวก สะเก็ดละอองน้ำอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีปัญหา มันก็เปียกเสมอบางทีเราเข้าห้องน้ำหรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีปัญหายังใช้ได้อยู่ ขนาดความจุที่ผมซื้อคือ 256 กิกะไบต์นะครับ ก็คือความจุประมาณนี้ถามว่าใช้พอไหมก็โอเค ก็ยังมีเหลืออยู่ แต่ก็ เกือบเต็มแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มมีรูปมีข้อมูลเยอะ ก็จะมีแอบลบบ้างบางครั้งพวก อะไรที่ไม่จำเป็น แต่จริงๆถ้าเกิดเราลบวิดีโอบางอย่างที่มันมีความยาวหรืออะไรที่เราถ่ายไว้แล้วมันไม่ได้ใช้เงี้ย ลบ ไม่กี่คลิปมันก็มีความจุกลับคืนมาแล้ว ก็ความจุก็ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ โดยที่ไม่ต้องใช้คลาวด์ใช้อะไรเลย ก็แค่เป็นความจุในตัวเครื่อง อันนี้สำหรับผมนะ ถ้าเกิดใคร ใช้มากกว่านี้ก็อาจจะลอง อัพกิกะไบต์ขึ้นไป ตอนนั้นมันเป็นชิป A14 Bionic ตอนนี้เท่าไหร่ 17 แล้วใช่ไหม ก็คือเรื่องชิป ก็คือมันก็ต้องพัฒนาขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะเงี้ย แต่ถ้าเกิดถามว่าเวลาเราอัปเดต iOS เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไหม หรือมันกระตุกมันช้าไหม หรือระบบประมวลผลของเครื่องมีปัญหาไหม โดยรวมถือว่าโอเค ก็จะเริ่มมีแบบบางครั้งที่จะเริ่มใช้แบบค้างๆงงๆบ้างอะไรเงี้ย แต่เจอไม่บ่อยนะ เดือนนึงอาจจะมีครั้งสองครั้ง เราก็แค่ เหมือน อาจจะต้องสไลด์ปิดแอป แล้วก็ รอแป๊บนึงแล้วก็มาเปิดใหม่ก็ใช้ได้ปกติอะไรเงี้ยนะครับ หรือปิดแอปนั้นไปแล้วเปิดใหม่ก็ใช้ได้เลย มันจะเป็นประมาณเนี้ย มีค้างมีอะไร ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเน็ตหรือเกี่ยวกับอะไร แต่บางทีมันไม่เกี่ยวกับเน็ตหรอก มันอาจจะเปิดแอปมาแล้วค้างอยู่เลยเงี้ย แต่เจอไม่บ่อย เจอไม่บ่อย ส่วนเรื่องความเร็วความช้าใช่ไหมผมว่าก็โอเคดูหนังก็ไม่สะดุดนะ ดูหนังหรือว่าเวลาที่เราประมวลผลแอปพลิเคชันที่เป็นพวกตัดต่อ อันนี้ผมใช้บ่อยมากเลย ในการตัดต่อในการ render ก็ถือว่าโอเคครับ มีบ้างที่แบบจู่ๆเด้งออกไปเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไรนะ บางทีก็ไม่รู้เพราะแอป หรือ เพราะว่าระบบมัน อาจจะต้องอัปเดตมากกว่านี้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยไหมบางทีเราใช้ iPhone เก่าๆมากๆเงี้ย iOS มันไม่ให้อัปเดตแล้ว บางทีมันก็เอ๋อไปแล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ มันก็ยังใช้ได้ปกติเกือบทุกอย่างแหละ ยังไม่ได้เจอปัญหาว่าอะไรใช้ไม่ได้หรือแบบช้าจนอืดเจออะไรเงี้ยนะครับ ก็ iOS ก็โอเค A14 ถือว่า ก็ยังใช้ได้ อันนี้เราคุยในพื้นฐานที่ราคาตอนนี้มัน โหมันต่างจาก iPhone 15 แบบกี่เท่าวะ 2-3 เท่าแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่มันใช้งานได้ไม่ได้แตกต่างกันมากในความรู้สึกผมอะ มันยังตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการใช้ตั้งแต่วัน day one เลยวันแรกตั้งแต่ซื้อจนถึงวันนี้ยังตอบโจทย์อยู่ก็ยังไม่มีเหตุผลไง ว่าเปลี่ยนเลยไหม ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเริ่มอืดเริ่มช้าหรือ iOS เริ่มงอแงแล้วอะไรเงี้ยนะถึงเวลาเปลี่ยน แต่ทุกอย่างมันยังโอเคอยู่ ลองมาดูที่ระบบกล้องครับ ของiPhone 12 Pro Max ก็คือ 12 MP ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ iPhone 15 Pro Max มันเท่าไหร่อะกล้องอะ มันต้องพัฒนาขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่ถามว่าขนาดที่เราใช้อันเนี้ยชัดไหม มันก็ชัดแหละ แล้วมันมีกล้อง 3 ตัวนะ แล้วก็จะมีตัวเรดาร์อีกตัวหนึ่งไอตัวรูรับแสง Ultra Wide ก็ถือว่า ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ สลับไประหว่างกล้องปกติหรือกล้องUltra Wide หรือโหมด Portrait หรือ Telephoto ก็คือใช้หมดอะฟังก์ชันก็ใช้สลับไป ก็ถือว่า ถ่ายออกมาสวยอยู่ ก็ถือว่าสวย ก็ตอนนั้นมันก็คือสวยสุดอะนะ ณ ตอนนั้น ที่มันเป็นตัวท็อป ณ ตอนนั้น แต่ปัจจุบันก็ยังสวยอยู่ อาจจะมีบางครั้งที่เริ่มมีฝุ่นมีอะไร แล้วก็ผมจะใช้พวก กระดาษเช็ดแว่นนะครับ กระดาษเช็ดแว่นที่มันเช็ดแล้ว ทำให้เลนส์ต่างๆไม่มีรอยอะไรเงี้ย ก็ลองมาเช็ดบ้างปัดบ้าง เพราะบางทีมันใช้นานแล้วฝุ่นมันเยอะ มันก็ชัดปกติเลย ถ่ายวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเปิดตัวอย่างไปให้ดูด้วยก็ได้ ถ่ายวิดีโอก็ ค่อนข้าง smooth นะครับ แล้วก็จำได้ไหมว่าตอนนั้นมันเป็นลักษณะที่แบบถ่าย Dolby Vision 60 frame rate แล้วก็ถ่าย 4K ด้วยได้ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า 11 ได้หรือยัง น่าจะยังหรือเปล่า ถ่าย 4K ด้วย ซึ่งผมก็ถ่าย 4K หลายคลิปเลย ก็ค่อนข้างเป็นภาพที่ละเอียดเลย แล้วผมก็โพสต์ลง YouTube เวลาที่เรา เหมือน Street View อะเดินตาม มุมมองของแบบ GoPro อะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปตามถนนแล้วก็ถ่ายแบบ 4K ผมก็เคยถ่ายไว้ ก็จะกินความจุเยอะหน่อย บางคลิปยาวๆถ่ายเสร็จลงเสร็จอาจจะต้องลบออกไปเปลืองพื้นที่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ถ่ายได้แบบโอเคอยู่ ภาพชัด แต่ปัจจุบันก็ถ่ายแบบ HD ปกตินะ ก็ถือว่าโอเคอะถ่าย 4K ได้ มีระบบ Dolby Vision 60 frame rate ด้วย มันก็ถือว่ามีอะไรใหม่นะตอนนั้นหลายๆอย่างซึ่งปัจจุบันมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ แล้วก็ตัว 15 ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากตรงนี้เยอะนะ อย่างเช่น ณตอนนั้นก็คือการที่แบบมันสามารถสแกน Face ID ได้ แบบเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่แบบใส่หน้ากากใส่แมสก็ยัง จดจำใบหน้าได้นึกออกไหมอันนั้นก็เป็นครั้งแรกของ iPhone เหมือนกันอะไรเงี้ยมันมีหลายครั้งแรกนะของ iPhone 12 เนี่ย ที่เป็นครั้งแรกแบบไม่ใช่แค่ แบบดีขึ้นนิดนึงหรือสเปคเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันเปลี่ยนไปเลยเช่นทรงของ iPhone หรือแบบ 4K หรือเนี่ย Face ID หรือ Magnet Charge จำได้ไหมอะ Magnet Charge อะ Max เขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละที่เป็นเซฟแบบ ไร้สายอะ ที่เป็นชาร์จแบบไร้สายอะ อันนั้นก็เนี่ย iPhone 12 ซึ่งถามว่าใช้ไหมผมใช้เว้ย ตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วบางทีแบบไปข้างนอกเรามี power bank อยู่บางจังหวะเรากินข้าวอยู่เราไม่ต้องการที่จะหรือเดินทางอยู่เราต้องการเสียบชาร์จเนี่ยบางทีเราไม่ต้องการให้สายมันแบบ วุ่นวายอ่ะบางทีมันต้องเสียบต้องอะไรหัวท้ายแล้วสายเก็บยากอะไรเงี้ย เราก็เอาตัว power bank ประกบเลยหรือวางไว้แล้วเอาโทรศัพท์วางข้างบนเลยมันก็ง่ายมันก็ชาร์จเข้าเลยอะไรเงี้ย เนี่ย เอ้ยมีครบนะคือ iPhone 12 มันมีครบความ นวัตกรรมที่มัน เปลี่ยนแบบเปลี่ยนครั้งใหญ่เหมือนกันแล้วมันมีอยู่ในนี้ครบนะครับ
จะน้อยใจ ได้ยินแต่ไม่ได้
เรื่องระบบเสียงเหรอเวลาที่เราเปิดคลิปดูหนังดูอะไรต่างๆเรื่องระบบเสียงเป็นไงผมว่าก็ ปกติมาตรฐานของ iPhone ก็คือจะมีความเสียงดีอยู่แล้วเขาจะมีความเสียงเบสเสียงค่อนข้างจะดังและเสียงไม่แตก ก็จะแต่ว่าไม่ได้ว้าวเพราะว่ามันก็เป็นแค่ ระบบเสียงจาก โทรศัพท์มือถือนะแต่มันก็ถือว่าเสียงดีแล้วถึงทุกวันนี้เสียงก็ยังไม่แตกนะ เสียงก็ยังไม่แตก เสียงก็ยังปกติอาจจะมี ความดังที่มันลดน้อยลงอะ ไม่รู้ว่าเพราะฝุ่นเริ่มไป จับข้างในช่วงลำโพงหรือไอตัวดอกลำโพงมันเริ่มมีความชื้นหรืออะไรทำให้มัน ไม่สปริงตัวหรือทำให้เสียงมันดังเท่าเดิมอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าพวกลำโพงที่ใช้มานานเราก็รู้อยู่แล้วความดังมันจะ ลดน้อยลง แต่ก็ถือว่ายังดังอยู่ ผมก็ไม่เคยเปิดสุดอะเพราะเปิดสุดมันก็ถือว่าดังมาก แล้วกลัวลำโพงมันแตก ก็จะเปิดเกือบสุดอะไรเงี้ยบางครั้งนะ ระบบเสียงก็ยังโอเค เรื่องพลังงานแบตเตอรี่ ก็เอาง่ายๆคือก็วันหนึ่งอยู่ได้ วันหนึ่งอยู่ได้สมมุติชาร์จเต็มตั้งแต่เช้า แล้ว ระหว่างวันมันอยู่ที่ระหว่างวันด้วยว่าระหว่างวันใช้ทำอะไร อาจจะมีสไลด์ดูเล่นอินเทอร์เน็ตต่างๆใช่ไหมโซเชียลมีเดีย YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูคลิปเนี่ย ถ้าคุณดูคลิปทั้งวันเนี่ย คุณก็อาจจะหมดเร็วหน่อย เขาบอกว่าถ้าดูวิดีโอเนี่ย ต่อเนื่องอาจจะ 20 ชั่วโมง แรกๆก็อาจจะถึงแต่ปัจจุบันจะหมดเร็วกว่านั้น ถ้าคุณดูวิดีโอทั้งวันเนี่ยอาจจะแบบตอนเย็นอาจจะแดงแล้ว แต่ใครมันจะดูวิดีโอทั้งวันเนาะมันต้องทำงานดิใช่ไหม ก็ต้องมีช่วงที่ดูวิดีโอดูช่วงที่สไลด์ดูนู่นดูนี่โซเชียลปกติอะไรเงี้ย เอาง่ายคือตอนเย็นกลับมาถึงบ้าน สมมุติออกจากบ้าน 8 โมงกลับมาแบบ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็ยังไม่หมดอ่ะ อาจจะเริ่มมีแดงๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ยังทันอยู่ ยังเสียบชาร์จต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าวิดีโอต่อเนื่องออกไปเพื่อถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย ยาวๆอันนั้นก็หมดเร็วนะ อาจจะครึ่งวันก็แดงแล้ว อาจจะต้องเตรียม power bank อะไรไป ก็แน่นอนว่าแบตเตอรี่มันคงไม่จุเท่ารุ่นปัจจุบันหรอกใช่ไหม เขาเคลมว่าเท่าไหร่อ่ะ 30 กว่าชั่วโมงแล้วป่ะ นี่ไม่แน่ใจ ก็แบตเตอรี่ก็ถือว่ากลางๆ กลางๆ ก็คือไม่ได้อึดมากขนาดนั้นนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่วันหนึ่ง วันแบบกลางวันนะ แล้วก็ มีอีกเรื่องคือจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะ iPhone 12 มันคือ เป็นรุ่นแรกของ Apple ที่รองรับ 5G อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแรก ที่เกิดขึ้นเหมือนกันใน iPhone 12 ถือว่าเป็นการที่มีหลายๆอย่าง ที่แตกต่างแบบไปเลยนะ แบบแตกต่างไปเลยจาก iPhone 11 เนี่ย เป็นเหมือนอีกเจนหนึ่งเลยอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเลย ซึ่ง 10 12 13 14 15 ผมว่ามันรู้สึกมันคล้ายกันว่ะ มันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแล้วว้าวแล้วเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเขารออะไร รอ 16 หรือรอ 17 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะอ่ะ ก็เนี่ยฮะ ก็เป็นสาเหตุที่สุดท้ายแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ใช้ต่อ สำหรับคนที่กำลังมองหา iPhone ที่ คุณภาพเลยที่ไว้ใช้งานดีๆเลยแต่ว่า อยากประหยัดงบ ไม่อยากเสีย 50,000 60,000 นะเพราะอันนี้ราคาเต็มก็เกือบ 50,000 เหมือนกันนะถ้าเป็นเวอร์ชันที่ความจุแบบสุดเลยก็ 50,000 กว่าบาทตอนที่มันเปิดตัวจำได้ไหม แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะหาซื้อ iPhone 12 Pro Max ในราคาแบบ 20,000 อ่ะ 20,000 นิดๆหรือแบบถ้าคุณเจอมือสองคุณอาจเจอ10,000 กว่าบาทเลย แล้วมันทำได้ขนาดเนี้ยทำทุกอย่างได้ขนาดเนี้ยซึ่ง ถามว่ามันเทียบเท่ากับ iPhone ใหม่ๆที่แบบ iPhone 14 15 ไหมมันก็ต้องด้อยกว่าอยู่แล้วบางเรื่องใช่ไหม แต่ มันฟังก์ชันมันแบบ ใกล้เคียงเอาง่ายๆคือใกล้เคียงผมรู้สึกว่าใกล้เคียงแล้วก็แต่ราคามันต่างกันเยอะไง นึกออกไหมมันต่างกันแบบ 2-3 เท่าอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกทางหนึ่งนะที่ ก็น่าสนใจถ้าคุณซื้อมาใช้แบบแล้วก็ใช้มันให้เต็มที่ไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเก่าและ iOS มันอัปเดตไม่ได้แล้วงั้นคุณก็ค่อยเปลี่ยนอัปเดตรุ่น ใหม่ขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็ลองดูเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการใช้ iPhone แบบราคาประหยัด แล้วคุณภาพก็ยังโอเคด้วย ผมก็แนะนำนะสำหรับคนที่ยังสนใจถ้าเกิดจะซื้อในปีนี้ผมว่ายังทันอ่ะก็ยังใช้อยู่เพราะผมก็ใช้อยู่ไง ผมก็ใช้อยู่ทุกวันแบบ ใช้อย่างหนักด้วยนะใช้แบบจริงจังเลยนะวันหนึ่งผมทำคลิปแบบบางวันนี่เป็น10คลิปอะคลิปสั้นๆนะใช่ไหม แต่หรือภาพหรืออะไรเงี้ยต้องทำทุกวันอยู่แล้ว ก็ลองดู ไม่แน่ใจว่าใน แอปส้มแอปม่วงยังมีอยู่บ้างนะอาจจะมีบ้างนะที่เป็นมือหนึ่งขายอยู่ถ้าเกิดว่ามีพวกร้าน ขายโทรศัพท์มือถือที่มันยังมีสต็อกอยู่อะไรเงี้ย หรืออาจจะต้องลองดูพวกมือสองหรือเปล่า ก็รีวิวใช้จริงก็ขอบคุณมากนะถ้ามีอะไรที่น่าสนใจและเป็นของที่ผมใช้จริงๆเดี๋ยว เอามารีวิวกันไว้แล้วก็คุณก็ลองตัดสินใจเอง แต่อย่างนี้ผมก็รีวิวผมจะรีวิวจากสิ่งที่ผมใช้จริงแล้วก็อธิบาย อะไรให้มันง่ายที่สุดเหมือนที่ผม อธิบายให้เพื่อน ของผมจริงฟังก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องไปลงคำศัพท์เยอะแยะไม่ต้องลงรายละเอียดที่แบบลงไปแล้วก็งงไม่เข้าใจว่าคืออะไรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะดูแบบข้อมูลอาจจะหลวมๆหน่อยแต่ว่ามันกลั่นมาแล้วว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ใช้จริงแล้วก็ มันออกมาทำให้ผมรู้สึกยังไงกับมัน ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเพจรีวิวใช้จริง ขอบคุณครับ